เอาละค่ะทุกคน part ที่ 2 นะคะ ครูส้มจะดึงเอาหนึ่งในประโยคพวกนี้มาให้พวกเราแต่งประโยค เป็นประโยคที่หลากหลาย คนที่ชอบสื่อสารติดติดขัดขัดๆนะคะ ตั้งใจเรียน part นี้ให้ดีเลย เพราะเนี่ยจะทำให้พวกเราฝึกคิดได้ไวขึ้น และตอบโต้ไปได้ไวขึ้น ไม่ตะกุกตะกักไงล่ะคะ ประโยคแรกนะคะถ้าจะบอกว่า ฉันไม่รู้จำได้ไหม ฉันไม่รู้ภาษาอังกฤษคือ I don't know ยังง่ายอยู่ใช่ไหมล่ะ โจทย์ข้อ 2 ฉันไม่รู้ว่าเขาพูดอะไร พูดมาแล้วผ่านมาแล้ว ตรงนี้นะคะ ยังยึดประโยคไส้ในเดิมเป็นประโยคหลักก็คือ I don't know แต่บอกว่าเขาพูดอะไรเนี่ย เป็นตัวที่สองที่จะมาแปะไว้กับประโยคนี้ เราจะดึงคำว่าอะไรมาแปะไว้เป็นโซ่คล้องนะคะ มันเป็นข้อต่อค่ะดังนั้นอะไรภาษาอังกฤษคือ what I don't know what he say แบบนี้ได้ไหม เมื่อกี้ครูส้มบอกว่าเขาพูดมาแล้ว แล้วฉันก็มานั่งงงทีหลัง พูดอะไรไป สิ่งนี้พูดไปแล้วเป็นอดีตกาลเปลี่ยนจาก say เป็น said I don't know what he said. I don't know what he said. ครูขอสรุป pattern นี้ให้ฟังเลยก็คือ I don't know ตามด้วย WH question ได้ เช่น I don't know what, where, why, how และตามด้วยประโยค SV ไปลุยกันต่อเลย ฉันไม่รู้ว่าคุณหมายความว่าอะไร อะไรภาษาอังกฤษเอา what ไปขวางไว้ I don't know what. What do you mean ได้ไหม What do you mean ได้ไหม ไม่ใช่ประโยคคำถามแล้วค่ะ ตรงนี้จะต้องเป็น SV หรือเป็นประโยคบอกเล่าปกติ ดังนั้นตัด do ออกไป I don't know what you mean. I don't know what you mean. ใครมาถึงตรงนี้ยังไม่ทันอีก Try harder เดี๋ยวไปพยายามข้อที่ 3 ฉันไม่รู้ว่าเขาอยู่ไหน ประโยคเขาอยู่ไหนปกติถ้าเป็นคำถามก็คือ where is he แต่คราวนี้จะเอาไปแปะตามหลังประโยค I don't know คุณต้องทำเป็นประโยคบอกเล่าปกติ นั่นคือ S ประธานตามด้วย V ที่เป็นกริยา I don't know where is he ได้ไหม ไม่ได้ ก็จะเป็น I don't know where he is. I don't know where he is. ข้อต่อไป ฉันไม่รู้ว่าคุณกำลังพยายามทำอะไร นักเรียนคะ อันนี้จะค่อนข้างยาวหน่อยนะกำลังพยายามทำก็คือ trying to do อะไรคือ what ให้เวลา 5 วิค่ะ I don't know อะไร แปะอะไรก่อนเลย What are you หรือ you are คิด 3 วิ ครูบอกว่าเป็นประโยคบอกเล่า จะเป็น are you ไม่ได้ ต้องเป็น you are เพราะ S V I don't know what you are trying to do. I don't know what you're trying to do. นี่กำลังจะทำอะไรอยู่เนี่ย ข้อต่อไปค่ะ ฉันไม่รู้ว่าเขากำลังคิดอะไรอยู่ ไม่รู้ว่าเขากำลังคิดอะไรอยู่ ส่งไปให้นะ คิดก็คือ think about ตอนนี้กำลังเกิดขึ้นอยู่ มองไปเห็นเขากำลังคิด ก็เลยซุบซิบกับเพื่อนว่า เอ๊ะ ไม่รู้ว่าผู้ชายคนนั้นกำลังคิดอะไรอยู่ I don't know what is he or he is เป็น SV ประโยคบอกเล่าปกตินะคะ I don't know what he is thinking ย่อได้เป็น I don't know what he's thinking คนที่ตอบครูส้มมาว่า I don't know what is he thinking ตรงนี้ต้องแค่สลับกันเท่านั้นเอง เพราะประโยค what is he thinking เป็นประโยคคำถามในตัวของมัน แต่ประโยคนี้เราไม่ได้ถามเพื่อนว่าเขาคิดอะไรอยู่หรอ เรากำลังจะบอกเพื่อนว่าฉันน่ะไม่รู้ว่าเขากำลังคิดอะไรอยู่ เอาละค่ะครูฝากการบ้านไว้ข้อหนึ่งนะคะ โจทย์ข้อนี้ที่จะบอกว่า ฉันไม่รู้ว่าเขาบอกอะไรกับคุณมา แต่ที่แน่ๆนะ ฉันน่ะบอกความจริงกับคุณแน่ อะไรประมาณนี้ ฉันไม่รู้ว่าเขาบอกอะไรกับคุณ tell you told you ผันมา ไปเช็คคำตอบได้ที่ Instagram English Fit and Firm นะคะ หรือใครสนใจที่จะเรียนคอร์สแต่งประโยคกับครูส้ม สอนให้คุณได้คิดตามค่ะ ไม่ใช่คอร์สภาษาอังกฤษทั่วไปที่มาถึงแล้ว อธิบาย tense อธิบายการใช้งานอย่างกระจ่างแจ้ง แต่ไม่อัดชั่วโมงการแต่งประโยค ใครที่กำลังมองหาทางลัดนะคะว่า เอ๊ะนอกจากแต่งประโยคแล้วมีทางลัดอื่นไหมคะ ที่จะทำให้พูดเร็วขึ้น ไม่มีทางลัดค่ะ ก่อนที่ครูส้มจะพูดภาษาอังกฤษได้คล่องขนาดนี้ ผ่านการแต่งประโยคมาไม่รู้กี่พันกี่หมื่นประโยคแล้ว แล้วก็ยังฝึกแบบนี้ต่อๆไป เพียงแค่เป็นประโยคที่ยากขึ้นเท่านั้นเอง ดังนั้นใครที่พื้นฐานน้อยนะคะ ในคอร์สของครู Crush Your Goal 30 ชั่วโมง และ Fit and Firm Club 50 ชั่วโมง เป็นประโยคที่ครูเริ่มปูพื้นฐานให้เป็นประโยคง่ายๆก่อน สร้างกลุ่มคำตามด้วยประโยคที่ยาวขึ้น ประโยคความรวม ความซ้อน และรวมถึงการฝึกเล่าเรื่องราวนั่นเองค่ะ วิธีสอนแบบนี้ได้ผลชัวร์เพียงแค่คุณสละเวลา เอาเวลาว่างๆเนี่ยมาฝึกกันทวนไปเรื่อยๆ เป็นคอร์สเรียนตลอดชีพค่ะ เรียนช้าแค่ไหน หรือไม่สามารถมาฝึกได้ทุกวัน คุณก็ไม่เสียสิทธินั้น เพราะเก็บได้ทวนได้ตลอดชีพนั่นเองค่ะ คุ้มแบบนี้พลาดได้ยังไงล่ะคะ แอด QR Code ทักไลน์เพื่อสอบถามรายละเอียดและตัวอย่างการสอนกับแอดมินได้เลยค่ะสำหรับวันนี้นะคะ เอาไว้แค่นี้ก่อน Keep practicing, everybody. There's no shortcut to being fluent in English. Only practice makes perfect. Bye.